สวัสดีครับ คุณผู้ชมกำลังอยู่กับผมนะครับ เดชากร ในรายการวิเคราะห์ ราคาทองคำ ประจำวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ล่าสุดนะครับ บ่ายสามโมงนิดๆนะ ราคาทองประกาศไปแล้ว สี่ ครั้งครับสำหรับวันนี้ นะครับ ล่าสุดเนี่ยบ่ายสองโมงสิบนาทีครั้งที่สี่นะ ขายออกไปละ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ ครับ รับซื้อคืน สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ฮะ รูปพรรณนะครับ ขายออกไปละ สองหมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบ ครับ รับซื้อคืนนะครับ ฐานภาษีเนี่ย สองหมื่นห้าพันสองร้อยแปดสิบหก บาท ครับ ทีนี้มาดูราคาย้อนหลังกันนะครับ ล่าสุดนะครับ ที่ราคาสมาคมเนี่ยเอามาคิดนะครับ ราคา Gold Spot หรือทองโลกเนี่ย ปรากฏว่าเราจะเห็นภาพเลยตั้งแต่ตลาดเปิดมาเนี่ย ทองโลกเนี่ย ตอนช่วงเช้าเนี่ยนะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แต่พอครั้งที่สี่เห็นไหมฮะ ราคาทองโลกเนี่ยลงนะครับ ประมาณ ห้า เหรียญ นะครับ และปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งที่ได้เรียนไปแล้วฮะเมื่อเช้านี่เห็นไหมฮะ ค่าเงินบาทแข็งค่า ยิ่งพอเราจะได้เห็นฮะเวลาทองโลกลง ค่าเงินบาทแข็งเนี่ยทองมันจะจะถูกลงประทานโทษ เนี่ยตอนนี้ราคารับซื้อคืนเนี่ย สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย ขายออก สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย ของทองคำแท่งเราจะเห็นภาพเนี่ยชัดๆเลย ทองลงถ้าบาทแข็งเนี่ยทองจะถูกครับ นะครับ นี่คือภาพรวมนะครับ ช่วงบ่ายล่าสุดที่เรียกว่ายังไม่เข้าสู่ช่วงกลางคืนนะครับ ของทองแท่งออนไลน์ที่เขาซื้อขายกันก็ตะลุมบอลกันเรียบร้อยแล้ว นะครับ ทีนี้พอเอาราคา มาสร้างกราฟย้อนหลัง เราก็จะได้เห็นแล้วฮะราคาอ่อนนะฮะขึ้นไปเมื่อเช้า เมื่อเช้ายังคุยกันอยู่ที่นะครับ สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยห้าสิบ อยู่เลย แล้วก็ลงมาโดยตลอดโดยภาพรวมคือลงมาครับระหว่างวัน รูปพรรณก็เหมือนกันครับ สองหมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบ ถูกไหมฮะ แล้วก็ลงมา สองหมื่น นะครับ หกพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ นี่คือราคาขายออก ล่าสุด นะครับ แน่นอนฮะ ตลาดยุโรปเปิดแล้ว นะครับ ดูภาพรวมเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ ถ้าเอาตลาดหุ้นก่อนเนี่ย ดัค เยอรมัน นะครับ ฟุตซี่ร้อยอังกฤษก็บวกนะ ดัค เยอรมันก็บวก ซี เอ ซี สี่สิบ ฝรั่งเศสก็บวกครับ เกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ยก็คือว่าจริงๆมันมีข่าวข่าวนี้นะครับ ก็คือ total net profit fall นะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใน first quarter แรกนะครับ เพราะว่าน้ำมันเนี่ยไม่ได้ไปไหนนี่ก็พาดหัวอย่างนี้ นะครับ แต่ต้องไปดูเนื้อในนิดนึงนะ สิ่งที่พาดหัวเดี๋ยวจะยุ่งกันไม่เข้าใจกัน นะครับ เขาบอกว่านะครับ ที่ ลงมา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ นับจากปีที่แล้วนะครับ แต่มีกำไรเนี่ยจริงๆก็คือ หนึ่งจุดแปด billion นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะถ้าดูดีๆเนี่ยเดี๋ยวเข้าใจพาดหัวผิดนะครับ ตลาดยุโรปเนี่ยปรับตัวขึ้นนะครับเพราะเมื่อเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยนะครับตลาดหุ้นเนี่ยยังแพงหรือหรือมีกำไรมากอยู่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับเนี่ยตลาดหุ้นมาของยุโรปนะครับนี่คือข่าวนี่คือการเปรียบเทียบนะครับ ครับ ทีนี้พอตลาดหุ้นยุโรปขึ้นเห็นไหมราคาน้ำมันก็มาบริษัทน้ำมันก็พอพยุงไปได้ว่าเนี่ยระยะสั้นก็เศรษฐกิจดีก็จะเป็นอย่างเงี้ย เบรนท์นี่ก็เอากับเขาด้วยอ่ะประธานโทษแต่ West Texas ดับเบิลยู ที ไอ ก็ขึ้นไปด้วย นะครับแล้วตอนนี้ก็เหมือนกับเป็นการนะครับว่า reopening economy หลายๆประเทศนะรวมทั้งประเทศไทยที่เมื่อเช้าเนี่ยมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีประเด็นในโลกโซเชียลเลยฮะที่ขนส่งมวลชนอย่าง บี ที เอส แล้วก็ ใต้ดินเนี่ยที่มีคนถ่ายรูปมาเนี่ยก็ แน่นขนาดทีเดียว นะครับแต่ก็อย่างอย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็ทุกทุกคนเนี่ยสวมหน้ากากอนามัยต้องคิดอย่างนี้ในมุมดีไปก่อนนะครับ เพราะถ้าเป็นชนชั้นกลางเราเราท่านๆเนี่ยไม่ทำงานก็อดตายครับไม่ไปทำงานทุกคนไม่อยากโดนตัดเงินเดือนนะ ทุกคนอยากรักษางานไม่อยากตกงานต้องใจเขาใจเรานิดนึงนะครับ อย่างน้อยที่สุดต้องหาทางป้องกันนะครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะครับเวลาออกจากบ้านนี้ก็ย้ำไว้เสมอแล้วกัน นะครับ ตอนนี้ตลาดกำลังลุ้นแหละฮะ ว่าการ reopening economy หรือเปิดนะครับกิจกรรมการค้าการขายการลงทุนมันจะส่งผลต่อตลาดอะไรยังไงบ้าง นะครับเบื้องต้นนะครับฝั่งฝั่งยุโรปเองก็ประกาศตัวเลขนะครับตัว government budget balance ของฝรั่งเศสเนี่ย ติดลบไปเรียบร้อยแล้วนะก็คือใช้เงินนี่มากกว่าหามาได้พูดได้ง่าย นะครับแต่ตัวที่มันหนุนตลาดนิดนึงก็คืออัตราการว่างงานนะครับ นะครับของสเปนที่มันลดลงกว่าที่คาดการณ์ว่าตกงานประมาณสัก ห้าแสน ตำแหน่ง ห้าแสน คนเหลือ สองแสนแปดหมื่นสองพัน คนอันนี้ก็ดีหน่อยครับ ในภาพรวมตลาดยุโรปก็เลยไปได้ นะครับทางฝั่งคิดโก้เองนะครับก็ออกมาอย่างต่อเนื่องครับเกี่ยวกับความเห็นของโบรกและสำนักต่างๆนะครับล่าสุดนะครับเป็นนะก็บอกว่า Perth Mint ซี อี โอ Perth Mint คืออะไร Perth Mint นี่ก็คือว่าเป็นของฝั่งออสเตรเลียที่ขายทองคำแท่งครับ นะครับใครที่รวยๆหน่อยเขาจะเรียกไปซื้อทองที่ออสเตรเลียเนี่ยฝาก แล้วก็เก็บไว้กับ ทองคำแท่งจริงๆกับรัฐบาลออสเตรเลียนะครับแล้วก็ก็จะให้ใบการันตีหรือใบรับประกันมาใบหนึ่ง ไม่ใช่ทองกระดาษนะครับเป็นเป็นทองคำแท่งนั่นแหละแต่ก็มีใบที่การันตีส่งให้ลูกให้หลานได้ เป็นที่นิยมกันนะครับในหมู่เศรษฐีคนที่ไม่ขี้เกียจไปเก็บเวลาซื้อเยอะๆนะครับเขาเรียกว่า Perth Mint Certificate Certificate ฮะ ฮอตฮิตเหมือนกันนะครับทางฝั่งออสเตรเลียตัวนี้ นะครับใครนะ ซี อี โอ Richard Hayes นะครับก็บอกว่าเนี่ย Second นะครับโควิด สิบเก้า wave เนี่ยก็คือ wave สองของไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยจะพาให้ราคาทองเนี่ยทำ new high นะครับ นี่ก็เป็นข่าวทางฝั่งคิดโก้ คือปกติอะผมไม่ค่อยเอาฝั่งคิดโก้มากนัก เพราะว่าอย่างว่าครับเว็บทองเนี่ยอ่าเว็บเว็บไซต์เกี่ยวกับทองก็ต้องเชียร์ราคาทองในช่วงนี้นะครับ คือผมอยากให้เราอยู่กับปัจจุบัน นะครับ อยู่กับวันนี้คืนนี้แต่ก็มองภาพรวมในอนาคตด้วย แต่ถ้าเราไปฟังทั้งหมดเนี่ย พูดง่ายๆภาษาชาวบ้านเราจะใช้อารมณ์หรือความรู้สึกในการลงทุน เราไม่ได้ใช้เหตุผล หรือความเป็นจริงในการลงทุน แต่ก็พยายามนำมาเสนอแล้วก็พยายามที่จะให้ทางเลือกกับนักลงทุนครับ เพราะห้ามกันไม่ได้ให้เรื่องแบบนี้ใครจะลงทุนแบบไหนถูกไหมครับ นะครับ ในนี้ก็ข่าวนี้นะครับ ใครตามคิดโก้อยู่ก็จะได้เห็นข่าวที่เขาพาดหัวมานะครับ อย่าลืมครับจริงๆถ้าว่าที่เห็นและผลในที่ทองถูกลงด้วยเนี่ยคือค่าเงินบาทครับกราฟนี้คือค่าเงินบาทเห็นไหมฮะสามสิบสองบาทนะครับสามสิบเจ็ดสตางค์เกิดอะไรขึ้นครับบาทแข็ง และแข็งแป๊บเดียวเองฮะหมายถึงว่านะครับก่อนหน้านี้อ่อนสามสิบสองบาทห้าสิบหก ถ้าตอนนี้สามสิบสองบาทสามสิบหกคือยี่สิบสตางค์นะครับที่แข็งมาก่อนหน้านี้อ่อนลงมาเลยให้ดิ่งมาเลย แป๊บเดียวเองวันไหนนะครับช่วงประมาณสักวันที่สี่วันที่ห้า เมื่อวานเอง ยังไฮอยู่ที่สามสิบสองบาทนะครับนะ ประมาณสามสิบสองบาทห้าสิบเก้าสตางค์นะครับสามสิบสองบาทห้าสิบสอง สามสิบสองบาทห้าสิบหก ลงมาทดสอบแนวรับอีกแล้วครับสามสิบสองบาทสามสตางค์นะครับแถวๆนี้อีกแล้วครับ มันกรอบจะอยู่แถวๆนี้ฮะ นะครับภาพกว้างของอาทิตย์เนี่ย นะครับก็สามสิบสองบาทสามสิบตังค์ถึงสามสิบสองบาทหกสิบตังค์แล้วกันตัวเลขกลมๆให้ไว้ บาทแข็งถ้าทองลงทองจะถูก และถ้าบาทอ่อนนะครับถ้าค่าเงินบาทอ่อนเวลาทองขึ้นทองจะแพงอันนี้ต้องท่องไว้เลยครับ นะครับต้องท่องเอาไว้นะจะได้จำได้ ต่อมาคืนนี้นะครับถ้าเป็นเหตุและผลเนี่ยตัวที่มันจะขับเคลื่อนก็คือตัวเลขเศรษฐกิจอย่างที่ได้เรียนไปช่วงเช้าแต่เราจะเน้นเจาะลึกตัวเดียว นะครับอธิบายไปแล้วว่าตัวนี้นะครับคืออะไรนะครับช่วงสามทุ่ม เขาคาดการณ์ว่าจะ สามสิบเจ็ดจุดห้า ในดัชนีตัวนี้นะครับตัว เอส ไอ เอ็ม Non-Manufacturing พี เอ็ม ไอ นะครับตัวนี้ไม่พูดรายละเอียดเชิงลึกนะครับเมื่อเช้าจะอธิบายไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะรบกวนไปฟังคลิปเช้านิดนึงนะครับเกี่ยวตัวนี้เพราะว่า เพราะเดี๋ยวถ้าพูดแล้วมันเยินเยอะฮะนะครับคลิปบ่ายๆเนี่ยคนก็ราคาวิ่งอย่างเงี้ยทุกคนเฝ้าแต่ราคาทุกคนดูแต่ตลาดเดี๋ยวช่วงเย็นเนี่ยทองแท่งออนไลน์เขาไปต่ออีกตอนนี้เขาก็เปิด ช่วงเย็นก็ไปต่อช่วงค่ำก็มีเทรดอีก นะครับ พูดง่ายๆครับนะครับแน่นอนนะมีโอกาสออกมาต่ำกว่าห้าสิบอยู่แล้วเพราะต่ำกว่าห้าสิบคือเศรษฐกิจหดตัวแต่เขาคาดว่าต่ำกว่าเยอะเลยเห็นไหมคาดว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า เอาว่าสักสี่สิบมันพาตลาดหุ้นได้ครับขึ้นได้ครับเพราะว่าถามถามว่าทำไมเดี๋ยวตลาดจะใช้ความรู้สึกว่าเนี่ยเศรษฐกิจกลับมาดีแล้ว คาดการณ์ทั้งสามสิบเจ็ดออกมาสี่สิบมันใกล้ห้าสิบมากกว่าห้าสิบคือตัวชี้วัดครับของดัชนีตัวนี้ มากกว่าห้าสิบเศรษฐกิจขยายตัวพาตลาดหุ้นขึ้น น้อยกว่าห้าสิบพาตลาดหุ้นลงต่อ แต่ถ้าน้อยกว่าห้าสิบเนี่ยพาตลาดหุ้นขึ้นได้ก็คือมากกว่าที่เขา forecast หรือการคาดการณ์เห็นไหมครับเนี่ยอย่าลืมครับนั้นสามทุ่มเตรียมตัวครับวันนี้ไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับมี และยิ่งนะครับพรุ่งนี้มะรืนจนถึงวันศุกร์นะขอบอกเลยว่ามียิ่งเข้มข้นขึ้นทุกวัน เพราะฉะนั้นอย่าลืมครับคืนนี้เริ่มต้นแล้วนะฝุ่นอาการฝุ่นตลบจะมาอีกรอบหนึ่งมารุมมาตุ้มกันต่อครับ นะครับเพราะฉะนั้นเองนะครับเราถึงได้รู้ว่าถ้าเป็นราคาสมาคมถูกสุด เห็นไหมครับก็จะเห็นว่าใครซื้อขายกับร้านทองใกล้บ้านทองคำแท่ง สองหมื่นห้าพันแปดร้อย ครับในรอบสองอาทิตย์นี้ นะครับที่เป็นราคาที่ถูกที่สุดนะครับยังไม่ใช่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ เห็นไหมครับ รูปพรรณก็เหมือนกันนะครับใครจำเป็นต้องซื้อเนี่ยนะครับ สองหมื่นหกพันสามร้อย เป็นราคาสมาคมที่ถูกที่สุดครับ และแพงที่สุดนะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงว่าแพงและเป็นแนวต้านที่คนชอบมาขายกันเนี่ยถ้าเป็นทองคำแท่งนะ สองหมื่นหกพันสองร้อย ครับ ส่วนถ้าเป็นรูปพรรณเนี่ย สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อย ยังคงอยู่ที่จุดเดิมทั้งคู่ ของภาพบอกนะครับเนี่ยถ้าเป็นนะครับเอาว่าราคาสมาคมนะครับที่ซื้อขายกับร้านทองใกล้บ้าน ถ้าเป็นสปอตล่ะนะครับเป็นสปอตเป็นทองโลกล่ะ ระหว่างวันมีลงมาแล้วนะฮะ ดูไส้ตัวนี้ดีๆลงมาแล้วก็ดึงขึ้นไปบวกเลย หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ปุ๊บดึงขึ้นเลย เห็นไหมครับนี่ของเดิมนะนะไฟโบไฟโบนัสซี่การวิเคราะห์เนี่ยนะครับหลังจากที่เขาเบรกลงมาเป็นขาลง จริงๆตอนนี้นะครับเบรกขึ้นไปเป็นขาขึ้นแต่ก็ยังเลี้ยงอยู่ตัวอยู่ในกรอบนี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเอง นะครับคืนนี้ถึงได้บอกว่านะครับนอกจากกรอบการเคลื่อนไหวสองกรอบนะครับตัวนี้ที่ชี้ให้ดูแล้วเนี่ย แนวโน้มตอนนี้ก็กำลังแบบว่างวดเข้ามาทุกขณะกับเกี่ยวกับสถานการณ์ทองคำมันออกได้สองหน้านะครับมันออกออกพักฐานก่อนก็ได้แบบยาวๆนะครับหรือจะขึ้นต่อเพราะว่าเมื่อเช้าเห็นไหมครับถ้าสมมุติ ทางฝั่งของฝรั่งมองเนี่ยก็บอกว่าลงได้จากปัจจัยเทคนิค อีกฝั่งหนึ่งก็มองว่าขึ้นได้จากปัจจัยพื้นฐาน ส่วนถ้าเรามองนะครับคุณผู้ชมกับผมมองก็ต้องกลับไปดูวันจันทร์นะครับคลิปเนี่ย นะครับเมื่อวานเนี่ยลองหาดูนะครับเรามองทุกมุกวันจันทร์เราก็ต้องทำตัวเป็นกองทุนกับเขาบ้างปรับพอร์ตปรับอะไรกันบ้างดูว่ามันจะลงหรือพักฐานอะไรเมื่อไหร่แล้วเมื่อพักฐานแรงๆคุณจะซื้อที่จุดไหนเนี่ยเราต้องคุยกันแบบนี้แต่ว่าทุกวันจันทร์ดีกว่า เพราะอย่างที่บอกถ้าคุยทุกวันมันเยินเยอะ แล้วก็มันยืดยาวมันคุยกันลำบาก นะเอาเป็นว่าตอนนี้สปอตเนี่ยลงมาแล้วก็มีแรงซื้อกลับเข้ามาทันที เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายมันต้องดูกลยุทธ์ของทองแท่งนะ นะครับ สองหมื่นห้าพันหกร้อย นะครับ ลงมา แต่ก็ยังไม่ถึงจุดซื้อเหมือนเดิม จุดซื้อยังคงอยู่ฮะ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย แถวแถวนี้ให้ย่อลงมาถึงค่อยซื้อ นี่คือแนะนำฮะ ส่วนจะเป็นร้านทองเองหรือนักเก็งกำไรที่พอใจว่า เจ็ดสิบ บาท หนึ่งร้อย บาท หนึ่งร้อยยี่สิบ มีกำไรแล้วก็เหมือนเดิมฮะ สองหมื่นหกพัน ก็เหมือนกัน ในนี้ไม่ห้ามแต่ก็ไม่ได้เชียร์นะครับ เพราะว่าทำงานยากแล้วก็เหมือนต้องเก็บแก็บมันน้อยไปหน่อย ถ้าท่านซื้อเพื่อเก็งกำไรระยะสั้น ร้านซองที่ต้องซื้อทองคำแท่งเพื่อที่จะมาแลกนะครับ ทองรูปพรรณแล้วก็บวกกับค่าแรงอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เฮชไว้ได้ สองหมื่นหกพัน บวกลบแล้วกัน แล้วมีคนได้ไปแน่นอนครับ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับ ในขณะที่ถ้าไปแย่ๆ สองหมื่นหกพันสองร้อย เนี่ยนะครับ ถ้าเป็นทองออนไลน์เนี่ยนะครับ ส่วนต่างจะประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ย ราคาขายก็จะประมาณ สองหมื่นหกพันห้าสิบ นะครับ มันก็จะได้กำไรประมาณ หนึ่งร้อย บาทเลย แต่ดีไม่ดีคืนนี้พาตลาดขึ้นอีกไปสักนิดนึงที่แนวต้านเดิม สองหมื่นหกพันสามร้อย ลบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็จะได้ สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ถูกไหมฮะ ราคาขายออก ซื้อมานะครับ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ คุณก็จะได้กำไรประมาณ สองร้อย บาท ถ้ากรอบกำไร สองร้อย บาท ถือว่าคุ้มครับ คุ้มเหนื่อยต่อบาททอง กำไรต่อบาททอง สองร้อย บาทต่อบาททอง ให้มากกว่านี้ก็ถือว่าคุ้มนะครับ อาจจะขายก่อนก็ได้ แล้วพรุ่งนี้ถ้าย่อตัวลงค่อยกลับมาหาสถานะใหม่ที่นะครับ สองหมื่นหกพัน แต่ต้องบอกนะครับ นี่คือพอร์ตเล่นสั้นมากๆ ตีหัวเข้าบ้านอ่อนตัวลงมาเก็บก่อนเผื่อ rebound ขึ้นในคืนนะครับ ไม่เหมือนคนที่เล่นเป็น trend following นะครับ ลงมาที่จุดซื้อ สองสาม จุดก่อนหน้าครับ อาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วก็มีหนึ่งครั้งและสองครั้งเห็นไหมครับนะครับ ครั้งที่หนึ่งแล้วก็ครั้งที่สองถือแล้วก็เอาไปขาย ถือแล้วก็เอาไปขายเหมือนกัน กรอบกำไรก็มากกว่า สามร้อย บาทอย่างเงี้ยครับ ก็ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บวกลบก็คือจุดซื้อ แต่จุดข้างบนก็เป็นร้านทองบ้าง เก็งกำไรสั้นๆในวันบ้างก็สัก สองร้อย แล้วกันมากสุดเนี่ยถือว่าเก่งแล้วได้ คืนนี้ก็ยังมีให้ลุ้นนะ ตัวเลขอย่างที่บอกฮะ ถ้าพาตลาดหุ้นร่วงต่อเนี่ย ทองก็จะขึ้น อย่างเพราะอย่างน้อยที่สุดกองทุน เอส พี ดี อาร์ ก็ซื้อเข้ามาตลอด มันดีกับทอง แต่ระยะสั้นที่มันลงมาก่อน มันเกิดจากแรงเทขายทำกำไรกันนะครับ แล้วก็พอลงมาถึงข้างล่างปั๊บก็แย่งกันซื้อ เห็นไหมครับ ภาพมันก็ออกมาเมื่อสักครู่เนี่ย สปอตต่ำกว่า พัน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปั๊บ ลงมา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ก็ซื้อกันละนะครับ ในฝั่งที่เก็งกำไรจัดๆ ก็จะมีในรูปแบบนั้นอยู่นะครับ เอานี่คือภาพรวมทั้งหมดของภาคบ่ายครับ อย่าลืมครับ สามทุ่มมีตัวเลข เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาทองมีโอกาสวิ่งต่อนะครับ วันนี้หมดเวลาลงแล้วครับ สำหรับการวิเคราะห์ราคาทองภาคบ่ายนะครับ และพรุ่งนี้ก็กลับมาพบกันใหม่กับ สาม คลิปเช่นเดิมนะครับ พอดแคสต์ช่วงเช้านะครับ วิเคราะห์ราคาทอง ตามมาด้วยวิเคราะห์ราคาทองสักสิบโมงก็ช่วงเช้าเหมือนกัน แล้วก็ช่วงบ่ายก็จะมีวิเคราะห์ราคาทองเช่นเดิมนะครับ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้นิดหนึ่งนะครับ ขอบพระคุณมากเลยนะครับ วันนี้ลากันไปก่อน